แม้ว่าผลการเดินทางเยือนสหรัฐอเมริกาของนายพิชัย ชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อเจรจาการแก้ไขปัญหาการถูกเรียกเก็บภาษีตอบโต้ของสหรัฐหรือกำแพงภาษีซึ่งก็จะมีผลในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ โดยไม่เป็นผลสำเร็จตามที่คาดการไว้ แต่หากต้องกลับมาทบทวนแล้วก็ทำข้อเสนอใหม่ เพื่อหวังเปิดให้สหรัฐนั้นเปิดเจรจารอบใหม่ค่ะ นายพิชัยระบุว่าได้ทำข้อเสนอส่งไปให้กับสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว โดยข้อเสนอนี้ยังคงยึดหลักเกณฑ์เดิมที่เคยเสนอไปก่อนหน้านี้ หรือแบบวินวิน และตามรายงานสหรัฐอเมริกาเตรียมเปิดเจรจารอบใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ แต่ปฏิเสธถึงความคาดหวังว่าอัตราการเก็บภาษีไทยจะต่ำกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ระบุว่ายังมีอีกหลายประเทศที่ยังไม่ได้เจรจา
เรา คาดหวังยังคาดหวังที่ต่ำกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
คือคือคืออย่างนี้ครับเนื่องจากว่า ผมคิดว่าประเทศที่เจรจาแล้วเนี่ยมีจำนวนน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นจำนวนมากเนี่ยเขาก็คงจะสักครั้งหนึ่งคราวนี้ข่าวก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะมีอย่างไรบางคนก็บอกว่าหนึ่งสิงหาจะกำหนดอีกทีหนึ่ง ว่าประเทศที่เหลือใครที่เจรจาแล้วเนี่ยจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ แต่นี้อย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้มันก็เป็นการแค่แค่ยื่นในส่วนที่ที่มันเป็นเรื่องอัตราภาษีรายการสินค้าแต่จริงๆมันยังมีหลายเรื่องนะครับที่เขากำลังนั่งดูอยู่ที่เราเสนอซื้ออยู่นะครับเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับอัตราภาษีนะครับ เขาก็เขาก็ดูอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ว่าเขาจะประกาศมาอย่างไรเนี่ยมันก็แปลว่ายังยังไม่ได้จบอะครับ นะครับมันก็อาจสามารถจะจะปรับปรุงไปได้เรื่อยๆนะครับ
นายพิชัยไม่ชี้ชัดนะคะว่าการเปิดเจรจากับสหรัฐรอบใหม่ไทยจะดำเนินการเดียวกับเวียดนามที่มีการลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ค่ะเพียงแต่ว่าย้ำถึงหลักการในการเปิดใจคุยกันยึดข้อเท็จจริงว่าทางสหรัฐนั้นต้องการอะไรหรือต้องการเอารายการที่ไทยซื้อสินค้าจากสหรัฐทั้งหมดนั้นมาดูรายละเอียดแต่สิ่งสำคัญต้องดูแลผู้ผลิตของไทยด้วยค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยอมรับถึงประเด็นสินค้าสวมสิทธิ์ทางสหรัฐได้ขอให้ไทยนั้นดำเนินการเพิ่มเติมโดยถือเป็นหลักการที่ไทยได้เสนอเรื่องนี้ไปแล้วซึ่งบางเรื่องก็เสนอให้สหรัฐมาทำงานร่วมกับไทยพร้อมกับย้ำว่ากติกาเจรจาเรื่องนี้ยังไม่จบและอาจจะใช้เวลาไม่กี่วันแม้ว่าสหรัฐจะกำหนดกรอบการจัดเก็บภาษีอัตราใหม่ในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ก็ตามค่ะ